Made of glass, it seems you're shattering, shattering a part of me. And I can take it. My heart is so hollow, the blood has an echo inside of my veins.
ห้า ประเด็นเด็ด ลิเวอร์พูลทวงคืนจ่าฝูงหลังเอาชนะคาร์ดิฟฟ์คาบ้าน ลิเวอร์พูลกลับมาทวงบัลลังก์จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้ง หลังจากพวกเขาบุกไปชนะคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ สองประตูต่อศูนย์ ที่สนามคาร์ดิฟฟ์ซิตี้สเตเดียม เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยงานนี้ทำให้การลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีในฤดูกาลนี้เต็มไปด้วยความเข้มข้นและลุ้นกันแบบนัดต่อนัดเลยทีเดียว แม้ว่าลิเวอร์พูลจะเจอความยากลำบากในการเจาะเข้าทำประตูในช่วงครึ่งแรก แต่สุดท้ายพวกเขาก็สามารถปลดล็อกได้จากจังหวะที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เปิดบอลให้จอร์จินโย ไวนาดุมซัดประตูสุดงามหลังจากผ่านไปเกือบ สามสิบ นาทีในครึ่งหลัง จากนั้นทีมคลายความกดดันมากยิ่งขึ้น หลังจากจังหวะที่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์โดนทำฟาวล์ในเขตโทษ และเป็นเจมส์ มิลเนอร์ที่รับหน้าที่สังหารไม่เหลือซาก ทำให้เอาชนะคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ไปได้ สองต่อศูนย์ ในเกมวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา เราจะมาดูกันว่ามีประเด็นเด็ดอะไรบ้างหลังจากเกมนี้ หนึ่ง อลิซงทำผลงานยอดเยี่ยม ลิเวอร์พูลมีโอกาสมากมายในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกจากสามประสานของเครื่องจักรสีแดงชุดนี้ นั่นก็คือ โรเบโต ฟิมิโน ซาดิโอ มาเน่ และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ แต่ก็ไม่สามารถส่งบอลผ่านมือนิวเอเทริสนายทวารคาร์ดิฟฟ์ซิตี้เข้าไปซุกก้นตะข่ายได้เลย ทำให้ทีมต้องเจอกับแรงกดดันในช่วงครึ่งหลัง ฟอร์มของหงส์แดงในเกมนี้คงไม่มีใครปฏิเสธว่าพวกเขาเหนือกว่าเจ้าบ้าน พร้อมกับสถิติครองบอลได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในครึ่งแรก แต่ก็มีบางจังหวะที่พลาดให้คาร์ดิฟฟ์ได้สร้างความหวาดเสียวได้เหมือนกัน และโชคดีที่มีอลิซงเฝ้าเสาไว้ ไม่งั้นอาจมีสิทธิ์น้ำตาตกในก็เป็นได้ จังหวะที่โดดเด่นเป็นสง่าของคาร์ดิฟฟ์คงเป็นนาทีที่ สี่สิบสี่ จากจังหวะที่อูมาเนสพลิกตัวเร็วตวัดยิง แต่อลิซงยืนจังก้าอยู่ตรงนั้นพอดี ทำให้เจ้าตัวสามารถกระโดดปัดบอลข้ามคานออกไปได้ ซึ่งถือเป็นจังหวะที่สำคัญมากๆที่ช่วยให้หงส์แดงไม่เสียประตูก่อนพักครึ่ง ผลงานยอดเยี่ยมที่รักษาคลีนชีทในแมตช์นี้ทำให้นายทวารชาวบราซิเลียนเก็บไปแล้ว สิบเก้า คลีนชีทในเกมลีกฤดูกาลนี้ และแน่นอนว่าเขามีลุ้นที่จะคว้าถุงมือทองคำได้อีกด้วย เนื่องจากมีสถิติไม่เสียประตูเหนือกว่าเอเดสันโกเพื่อนร่วมชาติจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ สอง แอสซิสต์สำคัญจากเจ้าหนูอาร์โน เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ฟูลแบ็กดาวรุ่งพุ่งแรง เก็บแอสซิสต์ให้ตัวเองได้อีกครั้ง หลังจากเปิดลูกเตะมุมให้กับจอร์จินโย ไวนาดุม ซัดประตูสุดสวยผ่านนิวเอเทริสโกเจ้าบ้าน ช่วยปลดล็อกความกดดันให้กับหงแดงในช่วงต้นครึ่งหลัง จังหวะแอสซิสต์ของสตาร์ลูกหนังเสื้อเบอร์ หกสิบหก ส่งผลให้ช่องว่างในการทำแอสซิสต์กับแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันในฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า สูสีมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีก แน่นอนว่านี่คือเรื่องที่ดีเยี่ยมสำหรับสาวกเดอะคอปที่ได้เห็นการแข่งขันดังกล่าวสร้างประโยชน์ให้กับทีมเป็นอย่างมาก ตอนนี้แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษทำแอสซิสต์ไปแล้ว สิบ ครั้ง ขณะที่กัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ทำแอสซิสต์ไปแล้ว สิบเอ็ด ครั้ง โดยอีก สาม เกมที่เหลืออยู่ แฟนบอลลิเวอร์พูลคงหวังให้ทั้งสองคนยังผลิตผลงานที่ดีมีคุณภาพแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ขณะเดียวกัน ไม่ว่าซีซั่นนี้หงแดงจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ผู้จัดการทีมอย่างคล็อปคงแฮปปี้กับผู้เล่นฟูลแบ็กทั้งสองคนนี้มาก สาม ไวนาดุมกับประตูปลดล็อก แม้ว่าลิเวอร์พูลจะครองเกมได้เหนือกว่า แต่ดูเหมือนว่านักเตะมีอาการประหม่าสุดๆ ไม่ใช่แค่ผู้เล่นในสนามเท่านั้น เพราะที่ซุ้มม้านั่งสำรองและบนอัฒจันทร์ต่างก็รู้สึกหวาดหวั่น เนื่องจากทีมยังไม่สามารถยิงประตูขึ้นนำได้ ทั้งๆที่เกมผ่านมาแล้วเกือบหนึ่งชั่วโมง จนกระทั่งจอร์จินโย ไวนาดุมสวมบทผู้ปลดแอก เมื่อเขาวอลเล่ลูกบอลสุดสวยงามจากการเตะมุมของเจ้าหนูอเล็กซานเดอร์อาร์โน ถือเป็นการปลดล็อกความเครียดและความกดดันของลิเวอร์พูลได้ทันทีและแน่นอนว่านั่นคงเป็นจุดที่ทำให้ทีมมีความมั่นใจมากขึ้น และเดินเครื่องเต็มกำลังเพื่อที่จะทำประตูเพิ่ม หลังจากที่ดาวเตะเลือดดัชส่งบอลเข้าประตูซุกก้นตาข่าย แน่นอนว่าทำให้นักเตะและกองเชียร์ผู้มาเยือนระเบิดอารมณ์ที่อัดอั้นมานานได้สักที แม้ว่านี่จะเป็นเพียงประตูที่สามในฤดูกาลนี้ของไวนาดุม แต่ก็เป็นประตูที่มีความสำคัญมากๆต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ สามประสานใช้จังหวะเปลือง สำหรับเหตุผลสำคัญที่ทำให้เกิดอาการหวาดวิตกสำหรับนักเตะและโค้ชรวมไปถึงผู้เล่นสำรองในช่วงครึ่งหลัง มาจากการที่ลิเวอร์พูลพลาดโอกาสหลายต่อหลายครั้งที่จะทำประตูในช่วงครึ่งแรก และนั่นก็ทำให้พวกเขาต้องเจอกับความกดดันอย่างหนักในการเล่นครึ่งหลัง จังหวะสุดงามที่หงแดงควรได้ประตูนำเกิดขึ้นในนาทีที่ ยี่สิบสาม เมื่อซาดิโอมาเน่จ่ายบอลตามช่องแบบถวายพานทองคำให้กับโรเบโตฟิมิโนหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษ แต่ยิงบอลผ่านตัวนิวเอเทริสหลุดกรอบออกหลังไปอย่างเหลือเชื่อ ขณะที่มาเน่ก็มีโอกาสเช่นกัน เมื่อดาวเตะเชเนกัลได้บอลหน้าเขตโทษฝั่งขวา จากนั้นก็สับไกลด้วยขวา แต่บอลหลุดกรอบอย่างน่าเสียดาย ส่วนซาร่าก็โชว์ลีลาพลิกบอลหนีบรูโน่ เอกูเอเล่ มองกาหลุดเข้าไปดีดด้วยซ้ายในเขตโทษแต่โดนเอเทริสออกมาบีบมุมเซฟเอาไว้ได้ ในช่วงเวลาคับขันและความตึงเครียดถาโถม แต่พวกเขาได้ฮีโร่อย่างไวนาดุมที่ยิงประตูปลดล็อกในช่วงที่เกมผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วโมง หากไม่ได้ประตูของแข้งดัชมีหวังสถานการณ์ของลิเวอร์พูลยิ่งจะกดดัน จนอาจจะถึงขั้นลนลานเลยก็ได้ ห้า ทุกสายตาเดอะคอปจับจ้องเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะกุมชะตากรรมในการลุ้นแชมป์เอาไว้ในมือ เนื่องจากพวกเขาแข่งน้อยกว่าหนึ่งแมตช์ แต่เกมนี้เรือใบสีฟ้าเจอคู่แข่งที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือการทำศึกดาร์บี้แมตช์ในเมืองแมนเชสเตอร์ โดยการไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด วันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ ถึงแม้ว่าหลังจากการแข่งขันกับคาร์ดิฟจะทำให้ลิเวอร์พูลทวงบัลลังก์จ่าฝูงคืนมาได้ก็ตาม เมื่อพวกเขามีแต้มห่างเรือใบสีฟ้า สอง คะแนน แต่ทีมของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็มีโอกาสที่จะพลิกกลับมานำเป็นจ่าฝูงได้อีกครั้ง หากเอาชนะเกมที่ต้องพบกับปีศาจแดง ในเกมล่าสุด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ยับไม่นับญาติต่อเอเวอร์ตัน ศูนย์ประตูต่อสี่ โดยหลังจากจบเกมนี้โซชาประกาศก้องเรียกร้องศรัทธาคืนจากสาวกเรดอาร์มี่ด้วยการนำลูกทีมไล่อัดแมนซิตี้ให้ได้ เพราะถ้าหากทีมพวกเขาชนะก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า แต่เชื่อหรือไม่ว่าในเกมดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์เกมนี้เหล่าบรรดาสาวกของเดอะคอปคงพร้อมที่จะเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประหนึ่งว่าเป็นเหมือนกับทีมที่ตัวเองเชียร์มาตั้งแต่เกิด ขอบคุณสำหรับการรับชม หากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดปุ่ม Subscribe และปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ